3 2 1 80 90 100แรงจริง ยกคันเร่งโหนี่แก้การนิดนึงแก้การนิดนึงโอ้โหดู โคตรคมเลยโอ้ มันไปได้นะเนี่ยผู้ชมที่ความเร็วสูงนะ เบรกเหลือ60โอ้โหโอ้โหโอ้จอมใส่ไป ใส่ไป โอ้ ดูตัวรถเขาช่วยดิเห็นป่ะ โอ้โหคุณดูดิ โอ้ คุณดูดิไม่หลุดเลยอะ ผมขับโคตรดีเลยว่ะแต่ช่วงล่างมันยังมีความอยากให้ทุกคนไปลองแต่ต้องระมัดระวังในการขับขี่เหมือนกันเพราะ ชเวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับเรามาขับด้านหน้านี้เลยนะฮะถ้าเกิดอยากดูรีวิวเนี่ยย้อนกลับไปดูได้เนาะอีกคลิปหนึ่งเราถ่ายพาชมกันไปแล้วแต่คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปลอง test drive นะครับตัว MG4 Electric ตัว X Power นะครับที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยกันมาเพราะก่อนหน้าเนี่ยตัว MG4 เนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วเข้ามาเพราะมอเตอร์เดียวนะแล้วก็แบตยังไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมแต่ครั้งนี้กลายเป็นตัวมอเตอร์คู่ตัวแรงที่ใครหลายๆคนรอคอยกันวันที่มาถ่ายเนี่ยเรายังไม่รู้ราคานะเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่เขาเกริ่นมาแล้วแหละว่าไม่ทะลุ1.2 ล้านแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาแบบ1199หรือเปล่านะครับรอเปิดตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแต่เอาเป็นว่าสเปคเนี่ยที่รู้มาเบื้องต้นนะน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับด้านหน้าของเราคือตัว MG4 X Power คลิปนี้เราไปลอง0 ถึง 100ไปลองเรื่อง Driving Dynamic กันว่ามันขับต่างกันขนาดไหนเพราะจริงๆเนี่ยเรื่องของหลักวิศวกรรมเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันสำหรับสเปคของ MG4 X Power เนี่ยอย่างแรกเลยเรื่องแบตเตอรี่นะครับใหญ่ขึ้นมา MG4 ปกติเนี่ยเป็น LFP 51 กิโลวัตต์อาวนะครับคันเนี่ยจะเปลี่ยนแบตเป็นตัว NMC 64 กิโลวัตต์อาว NEDC เนี่ยชาร์จเต็มเคลมมาว่าวิ่งได้ประมาณ 480 แต่ใช้จริงๆเนี่ยมันน่าจะประมาณแบบ 400 ต้นๆ หรือ 300 ปลายๆอยู่ที่การขับด้วยยิ่งรถแรงๆ แบบนี้น้อยยิ่งกินไฟ แล้วก็การชาร์จ DC เนี่ยอันนี้ขยายขึ้นมาแล้ว รุ่นนี้จะสามารถรองรับ DC ได้สูงสุดคือประมาณ 140 กิโลวัตต์ สเปคเบื้องต้นมอเตอร์คู่หน้าเนี่ย204 แรงม้า มอเตอร์ด้านหลังเนี่ยนะฮะเป็น 231 แรงม้า พละกำลังรวมเนี่ย435 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะ600 นิวตันเมตร แล้วก็ขับเคลื่อนเนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมอเตอร์คู่มันขับ 4 หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดคุณขับแบบโหมดปกติอะหลักการส่งกำลังเขาบอกว่ามอเตอร์คู่หลังจะส่งกำลังเยอะกว่า แต่พอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะส่งกำลังแบบ 50-50 เลยคือออกตัวเป็น 4 ล้อเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองขับไปดูมันต่างขนาดไหนนะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นตัว MacPherson Strut ด้านหลังเป็นตัว Five Link เขาบอกว่าจูนใหม่เหมือนกันแล้วก็ตัวคาลิเปอร์เบรกจานเบรกนะครับมีการปรับใหม่ เพราะฉะนั้นมันจะรองรับแรงบิดขนาด 600 นิวตันเมตรขนาดไหนเดี๋ยวไปลองให้ดู โอเคกลับมาชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เราไปลองขับทดสอบ First Im นะครับ New MG4 Electric X Power นะครับ ตัวแรง 435 แรงม้า 600 นิวตันเมตร คันนี้กันเลยครับ โอเค เปลี่ยนมุมกล้องเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่บน MG4 Electric ตัว X Power นะครับ 435 แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ย 600 นิวตันเมตร ก็เดี๋ยวจะลองทั้งโหมด normal โหมด sport ให้ดูนะฮะ แล้วก็ไปดูซิว่า handling driving การขับขี่มันเป็นยังไง เพราะจริงๆเนี่ยคันเนี่ยถ้าคุณเทียบกันกับตัว MG4 Electric เนี่ยตัวปกติเนี่ยนะฮะคันเนี่ยเรื่องช่วงล่างจูนใหม่ จานเบรกขนาดใหญ่ขึ้นนะครับรวมไปถึงคาลิปเปอร์เบรกเป็นสีส้มใช่ไหมแล้วก็ความเป็นมอเตอร์คู่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันคือขับ 4 ตลอดเวลาหรือเปล่า ต้องบอกกันว่าพอเป็นโหมด normal เนี่ยการส่งกำลังล้อหลังจะเป็นหลักกว่านะครับตอนล้อหน้าเนี่ยจะมาช่วยบางจังหวะแต่พอเป็นสปอร์ตเนี่ยเขาจะใส่นะครับเขาจะใส่ไปพร้อมกันเลย โอเคคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้เริ่มออกตัวแล้ว ตอนนี้ยังอยู่ในโหมด normal นะ เดี๋ยวเราจะไปลองนะครับตัว MG4 Electric ตัว X Power ราคานะบอกต่ำ1.2 ล้านนะ แต่เดี๋ยวเราจะลองให้ดูว่า performance การขับขี่เป็นไง จริง ๆ พื้นฐานความเป็น MG4 เนี่ย ความโหดเขาโหดอยู่แล้ว แต่พอเป็นตัวเนี้ย 435 แรงม้า 600 นิวตันในน้ำหนักประมาณแบบ ตัน 7 ตัน 8 อ่ะคุณผู้ชมนะครับ ลองคิดดูว่ามันจะเป็นไง เดี๋ยวเบื้องต้น รอบแรกเราจะใส่แบบนิ่ม ๆ ไปก่อนนะ จะได้ดูลายทางนะฮะชิน ๆ ก่อนไป นะดูเรื่องคันเร่งดูการเข้าโค้งนะผู้ชมนี่ใส่ไป เดี๋ยวก็เล่นต่อไป นี่ normal นะผู้ชม ไป โหนี่เบรกเบรกเบรกลงมา 60 ตรงนี้เขาบอกให้ใส่นี้ไปประมาณ 60 รอบแรกลองทางก่อนนะครับ ใส่ไป นี่ นี่ใส่ไป โอ้ โห โอ้โห120ชะลอเบรกชะลอเบรกเบรกมาเบรกมา ลงมาหน่อยลงมาหน่อย ดู driving dynamic นะ chicane โอ้โหโอ้โหตัวรถ วิเอาเรื่องอยู่นะ แต่ต้องบอกก่อนว่าผู้ชมพวงมาลัย ตัวรถตัวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมันเบาไปหมดเลยนะ คุณต้องระมัดระวังนะเนี่ยใส่ไป103เบรกหนักตรงนี้เขาบอกให้เหลือ 80ลงหมดแล้ว 80 นะ ใส่ไป โอ้โห โอ้โห ชะลอตรงนี้สัก60นะผู้ชม เบรกไป เบรกไป รอบแรกในนี้รอบแรก โอ้โห เบรกหนักเบรกหนักเบรกหนักตรงนี้ หักไป เดี๋ยวมันจะมี0ถึง100ด้วยผู้ชมนะครับ ขอเปิดกล่องแป๊บนึง ลืมเปิดขออภัยด้วย นะครับ เบรกตรงนี้ไป นี่เดี๋ยวเราลอง0ถึง100กันดูนะครับอันนี้รอบแรกนะเราจะลองหลูดให้ดูก่อนว่ามันจะมาประมาณนี้นะครับโอเค0ถึง100 MG4 Electric X Power นะครับมอเตอร์คู่นะกระทืบกันเร่งไปพร้อมกันเลยดูซิว่า0ถึง100เท่าไหร่ไป3 2 1 โอ้ย 3.78 ชะลอไป ชะลอ ชะลอ ชะลอตรงนี้เบรกหนัก เบรกไปเบรกไปตรงนี้ก็บอกเบรกเสร็จปุ๊บยกคันเร่ง อันนี้เริ่มใส่นะ โอ้โหนี่แก้การนิดนึงแก้การนิดนึงโอ้โหดู โคตรคมเลยว่ะคุณผู้ชมดูโอ้โหตรงนี้เบรกตรงนี้เบรก นะฮะใส่ไปหน่อยดิ โอ้ มันไปได้นะเนี่ย ไปได้เนี่ยโอ้โหดูดิดูใส่โค้งเข้าไปดิผู้ชมที่ความเร็วสูงนะ เบรกเหลือ60เบรกหนักใส่เข้าไป โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหดู นี่เกินความเร็วที่เขาบอกนะแต่ผมขออนุญาตนะ จมใส่ไป ใส่ไป โอ้ โอ้ เบรกหนักเบรกหนัก โอ้โหคุณดูดิ เหลือ60นะคุณผู้ชม ดูตัวเราก็ช่วยดิเห็นป่ะ อันนี้เบรกหน่อยเบรกหน่อย โอ้ หายใจลึกเลย ทีนี้เราจะลอง0ถึง100อีกทีหนึ่งนะครับ0ถึง100 MG4 Electric X Power นะครับดูซิว่าจับด้วยกล่องเนี่ยมันเป็นยังไงเมื่อกี้ 3.7 ใช่ไหม อีกทีหนึ่งนะ5 4 3 2 1 โอ้โห80 90 100 3.89 แรงจริงยกคันเร่ง ยกคันเร่งตรงนี้ ตามหลูดเขา เบรกไปเบรกไปเบรกไป เบรกไป ยกคันเร่งไป ป๊าบเข้ามานะฮะตรงนี้โอ้โหนี่เบรกหน่อยเกิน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 โอ้โหเปลี่ยนโหมดสปอร์ต ไปแล้วโหมดสปอร์ตไปแล้วไป เบรกหนักใส่เข้าไป โอ้ คุณดูดิไม่หลุดเลยอ่ะ โอ้โห พอเป็นโหมดสปอร์ต โอ้โห เบรกหนัก turn ขวาไปโอ้สไลด์นิดนึง อือหือนี่ โอ้โหดู โอ้โห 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 MG4 Electric โอ้โห โอ้ย ช่วงปั๊มเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันรู้สึกว่า มันจะมีดึงๆโยนๆหน่อยนะแต่เอาจริงเนี่ย มันไปได้นะ เนี่ยเบรก เบรกหนัก โอ้โหดูดิ โอ้โห ดู 0 ถึง 100อีกทีนึงในโหมดสปอร์ตนะผู้ชมนะ MG4 Electric X Power 5 4 3 2 1 โอ้ 80 90 100 3.98 โอ้โหดูดิ โอ้โห โอ้โห เบรกหนักเบรกหนักเบรกหนักเบรกไปเบรกไป โค้งไป เติมมาเร่ง โอ้เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไป60เนี่ยดูการเข้าโค้งดิ โอ้โห ผู้ชมขับโคตรดีเลยว่ะแต่ช่วงล่างมันยังมีความนุ่มๆแล้วก็โยนๆติดปลายมาเยอะเหมือนกันนะคุณต้องระมัดระวังเลยนะผมพูดอย่างนี้เลยใช้งานจริงอะนะฮะ เนี่ยยังมีอาการโยนเยอะแต่รถไปได้และรถไวและรถแรงมากตามเคลมเลย 3.8 วิแล้วคุณดูดิ คุณดูดิ ดูดิ เนี่ยเบรกหนัก ใส่ไปที่60 80มาพูดผิดพูดถูกหมดแล้วมา ดู โอ้โหดู เนี่ยฮะ ฉลองนี้ ฟ้าเข้าไป สายที่60โคตรมันเลยคุณผู้ชมเอาจริงคืออยากให้ทุกคนไปลองแต่ต้องระมัดระวังในการขับขี่เหมือนกันเพราะมันแรงและมันไวมากคือ confirm เลยว่าช่วงล่างเนี่ยแน่นกว่า MG4 Electric ปกตินิดนึงนะครับแต่สิ่งที่คุณจะได้เลยคือมันแรงมากแล้วความมั่นใจบางจังหวะเพราะว่าถ้าเปิดโหมดสปอร์ตเนี่ยนะครับมันจะเป็นการส่งกำลังมอเตอร์คู่พร้อมกันเลยมันจะแรงและมันจะหนึบกว่า MG4 ปกติเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะถามว่า MG4 ปกติโอเคแล้วไหมโอเคแล้วแต่เนี่ยขับมั่นใจขึ้นแรงขึ้นนะครับใบปัดน้ำฝนหลังมีภายในแต่งสีดำนะครับมีราวจับมาให้แล้วแล้วก็หลายๆอย่างครบผมบอกเลยนะโคตรน่าสนใจเลยนะครับเขาบอกราคาค่าตัวไม่ทะลุ1.2 ล้านด้วยก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีแล้วกันตอนวันเปิดตัวว่า เราจะนะฮะรับได้กับราคาเขาหรือเปล่านะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะฮะก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยโคตรสุดเลย435แรงม้า600นิวตันเมตรในน้ำหนักตัวถังประมาณแบบตัน7ตัน8แบบเนี้ยนะครับโคตรสุดเลย นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันถ้าอยากดูรีวิวเจาะลึกรอบคันนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับก็หลักๆประมาณนี้เนาะก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ